สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะจ๊ะกับ longa kombucha นะครับตัวนี้เป็นน้ำชาหมักคอมบูชาผสมน้ำลำไยนะจ๊ะเดี๋ยวจะชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างเขาผสมกันระหว่าง2อย่างนะครับกับชาหมักแล้วก็น้ำลำไยส่วนที่เป็นน้ำลำไยนะครับเรานัดน้ำลำไยเข้มข้นมา 0.5% นะครับเดี๋ยวจะมาชิมรสชาติกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างและก็ในนี้นะครับมีน้ำตาลอยู่3กรัมนะจ๊ะแล้วก็มีตราเครื่องหมายฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องมุสลิมทานได้นะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างก็พี่อันก็กินชาหมักอยู่นะแต่ว่าไม่เคยกินแบบที่ผสมน้ำลำไยนะครับก็เลยว่าเฮ้ยสงสัยว่าเป็นยังไงกันบ้างนี่สีก็ประมาณนี้ครับนี่ปริมาณเท่านี้จ้ะ นะครับ ในเรื่องของกลิ่นนะครับคือถ้าเกิดหลับตาดมนะ ก็เป็นน้ำชาหมักคอมบูชานะครับโดยที่ไม่ได้มีกลิ่นลำไยเลยโอเคครับคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ ได้อยู่นะอย่างแรกนะครับไอ้ตัวเนี้ย มันเป็นรสชาติชาหมักคอมบูชานะครับที่มีความเปรี้ยวและความหวานนะครับแต่น้ำลำไยอ่ะ 0.5% จริงๆคือกินเข้าไปอ่ะแรกๆนะครับรู้สึกว่า ไม่บอกพี่นะมันก็คอมบูชาธรรมดานี่หว่าแต่ว่าพอกินเข้าไปปุ๊บเฮ้ยไปปลายลิ้นอ่ะมันมีรสชาติลำไยออกมานิดนึงนะครับ น้ำลำไย 0.5% ก็ได้ประมาณนี้นะครับมันก็ถือว่ามีความสีสันที่แปลกดีนะครับคือพูดตรงนะพี่ก็คาดหวังนะครับว่ารสชาติของลำไยที่มันจะเยอะกว่านี้ไงแต่เขาใส่มา 0.5% นะครับมันก็เลยว่าได้ รสชาติน้ำลำไยมานิดหน่อยอ่ะซึ่งก็ถือว่า ทำใช้ได้ในเรทราคานี้นะครับพี่อั้นเป็นคนที่กินชาหมักคอมบูชาแล้วพี่อั้นบอกเลยพี่อั้นกิน79 99 109นะครับสิ่งที่คอมบูชาทุกยี่ห้อนะที่ราคาไม่ถึง40บาทจะมีเหมือนกันทุกยี่ห้อคือ ไม่มีความซ่าอ่อนๆออกมา ใครที่กินคอมบูชา99บาทแบบพี่อั้นนะครับจะบอกเลยว่าเฮ้ยมันจะต้องมีรสซ่าอ่อนๆแบบโซดาอ่อนๆออกมานะครับหรือว่า sparkling drink อ่อนๆออกมาแต่ไม่เข้าใจอ่ะทุกยี่ห้อนะไม่ใช่เฉพาะยี่ห้อนี้นะ ที่ราคาต่ำกว่า40บาท มันจะไม่มีความซ่าอ่อนๆออกมานะครับดังนั้นถ้าเกิดใครอยากกินคอมบูชาที่เป็นต้นตำรับจริงอ่ะคุณต้องกินของ99บาทหรือ109บาทนะแต่ถามว่าตัวนี้ทำดีไหมทำได้ดีนะครับคือว่ารสชาติเนี่ยมันเท่ากับของ99บาทขาดอย่างเดียวคือความซ่าอ่อนๆออกมานะครับซึ่งไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันเป็นกันทุกยี่ห้อเลยครับไม่เฉพาะยี่ห้อนี้แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีนะเพราะว่ารสชาติของชาหมักก็เข้มข้นมากนะครับแล้วก็มีน้ำใยอ่อนๆออกมาขาดอย่างเดียวที่มันสู้ของ99บาทไม่ได้คือความซ่าอ่อนที่ต้องมีออกมานะครับเพราะพี่เป็นคนที่กินคอมบูชาพี่รู้ไง ก็ ถ้าเกิดใครอยากจะกินแบบอะไรที่มีความซ่าออกมาคุณอาจจะต้องไปกินในพวกราคา99บาทอะไรประมาณนั้นนะครับมันถึงจะได้แบบมีความซ่าอ่อนออกมานิดนึงอ่ะไอเนี่ย ทำดีมากเสียอย่างเดียวนิดเดียวแค่นั้นเองถ้าได้รสชาติซ่าออกมานะโอ้โหคุณสู้ของ 99 บาทได้เลยแต่นี่มันต้องก็เข้าใจนะครับตามราคานี่มัน39 บาทนะครับก็ได้ประมาณนี้จ้ะแต่ต้องยอมรับนะครับว่าเฮ้ยรสชาติคอมบูชาเขาดีนะครับแล้วก็เข้มข้นโอเคครับเพื่อจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ